ผมมีพีพีคนเดียว นี่มันพูดแล้วก็เป็นเรื่องจริงนะ ก็เป็นเรื่องจริงอันนี้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจชงอะไรเลยนะคือแบบ มันเป็น fact มันเป็น fact
คนนี้ใครอ่ะ พี่คนนี้ใครอ่ะ เราก็รู้นี่ อ่ะแล้วพี่อ่ะพี่คนนี้ใครอ่ะ
ไม่รู้ถามคนนู้นครับ
แล้วคนนี้คนนี้ลูกเขาอยู่ไหนเนี่ย เขาจะไม่มาร้องเพลงกับหนูเลยเหรอ เดี๋ยวเขามาอ๋อคือ ไม่ออกมาหรอ
ออกก็ได้ออกก็ได้
แน่ อ่ะเนี่ยเธอเธอรู้จักคนนี้ไหม
โห
คนนี้ใครคนนี้ใครคนนี้ใคร
ฮะ
คนนี้ใคร
อย่าจับจ้วง
อย่าจับจ้วงเหรอ คนนี้
นี่ เทพบุตรนี่
เออ พี่เอาคืนเลย
<laughs>
Celebrate together ในทุกความสุขที่เราได้พบและได้เจอ This is the place that I fall.